คุณลินครับ แย่แล้วครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ นี่มันอะไรกันนะคะคุณพิชัย
ของที่ลูกค้าตีกลับมาครับ
จากไหนคะ
เอ่อ
จากบริษัทของนีน่าเองค่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะคะคุณนีน่า
นมล็อตนี้ของนทีฟาร์มมีสารปนเปื้อนค่ะ
อะไรนะคะ เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ
นั่นสิครับนีน่า ทางเราตรวจสอบแล้วนะครับ ไม่มีแน่นอน
ตอนแรกที่มีผู้หวังดีโทรมาบอกนีน่านีน่าก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกนะคะ
มีคนโทรบอกเหรอคะ
ค่ะ แต่พอนีน่าลองให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดู ก็เจอว่านมของนทีฟาร์มมีสารปนเปื้อนจริงๆ
คุณลินครับคุณลิน แย่แล้วครับ
มีอะไรพี่ชัด
บริษัทใหม่ที่เราเพิ่งดิวเขาขอคืนนมครับบอกว่ามีสารปนเปื้อน
เห็นไหมล่ะคะ
พี่แท่ง
ครับ
สุ่มนมในพาเลทให้มินส่งเข้าห้องแลบไปตรวจด่วนเลยนะ
ได้ครับผม
อะไรนะ เจอสารปนเปื้อนในนมของเราอย่างนั้นเหรอ มันเกิดขึ้นได้ยังไง
รินกำลังตรวจสอบอยู่ค่ะ แต่รินมั่นใจว่าต้องมีคนตั้งใจแกล้งฟาร์มเราแน่ๆ
แกล้ง
ค่ะเพราะทุกบริษัทที่ดีลงานกับเราเนี่ยจะมีคนโทรไปแจ้งว่านมล็อตนี้มีสารปนเปื้อน และพอตรวจสอบก็มีจริงๆ
หรือว่าจะเป็นไอ้ไพโรจน์อีก
ก็เป็นไปได้นะคะ แต่เรายังไม่มีหลักฐาน
ยังไงก็ต้องตรวจสอบการผลิตของเราให้ดีซะก่อนนะ ให้แน่ใจว่าเราเองไม่ได้ผิดพลาดจริงๆแล้วตกลงล็อตเนี้ย
ค่ะ
เราเสียหายไปเท่าไหร่
ทั้งล็อตก็หลายล้านค่ะ
ฮะ นี่กำไรยังไม่ได้ยังจะมาขาดทุนอีกอย่างนั้นเหรอ ยังไงลูกก็ต้องอธิบายเรื่องนี้ให้บริษัทคู่ค้าของเราเข้าใจด้วย
ค่ะ
ค่ะ นีน่าเข้าใจค่ะ แต่ว่ายังไงฝากคุณรินจัดการด้วยนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะคุณริน ถ้าเกิดว่าไม่จัดการปัญหาเนี่ย นีน่าก็คงรับนมจากฟาร์มคุณรินมาขายต่อไม่ได้แล้วนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ตของนีน่าคงจะเสียไปด้วย เข้าใจนะคะ
ค่ะลินเข้าใจค่ะยังไงลินต้องขอโทษด้วยอีกครั้งนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของเราค่ะอาดาว
ขอบใจมากนะจ๊ะหนูนีน่า ไม่เสียแรงที่อารักหนูเหมือนหลานคนหนึ่ง แล้วก็หวังว่าจะได้หนูมาเป็นหลานสะใภ้
แต่ทุกอย่างก็คงต้องแล้วแต่ท็อปแล้วค่ะ
<laughs> ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกจ้ะ หนูทำเพื่อเขาขนาดนี้ ตาท็อปต้องใจอ่อนแน่
BUGABOO อินเตอร์